สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องเกิดใหม่มาเพื่อร้าย เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ ห้าสิบสี่ ตอนที่จิงฝานกลับมาก็เห็นว่าอาวหรานกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่หน้าห้องหนังสือของเขา ในมือถือคัมภีร์ยาหนาหนักแล้ว อ่านอย่างตั้งใจไม่วอกแวก บางครั้งก็ทำปากงึมงำ ไม่รู้ว่าพึมพำอะไรอยู่ จิงฝานมองเห็นเพียงใบหน้าด้านข้างของเขาที่ก้มอยู่ โครงร่างไม่คม ทั้งยังดูอ่อนโยน โหนกแก้มมีเนื้อเล็กน้อยและดูนุ่มนิ่ม ตอนที่บนหัวมีเงาทอดลงมา อาวหรานก็เงยหน้าขึ้น กลับมาเร็วถึงเพียงนี้เชียว กินข้าวมาหรือยัง จิงฝานส่ายศีรษะ ยังไม่กิน ตอนนี้เป็นเวลาอาหารกลางวันพอดี หญิงรับใช้ในเรือนของจิงฝานจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อาวหรานปิดหนังสือแล้วใส่กลับไปในย่ามที่ทำขึ้นอย่างประณีตใบนั้น จิงฝานมองดูย่ามที่เขาพาดไว้บนบ่า จู่ๆก็พูดขึ้นว่า เจ้าชอบเด็กที่ชื่อชิงโยผู้นั้นมากหรือ อาวหรานยิ้ม นางทั้งเชื่อฟังและน่ารักมาก เป็นแม่นางน้อยที่ทำให้คนรู้สึกเอ็นดูสงสาร จิงฝานดวงตาคล้ำลง วันหน้าเจ้าก็จะให้นางอยู่กับเจ้าหรือ อาวหรานยักไหล่ จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ข้าจะให้นางมาเป็นหญิงรับใช้ของข้าไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอก อย่างไรเสียก็ต้องมีสักวันที่นางต้องแต่งงานออกไป จิงฝานได้ยินดังนั้นก็ส่งเสียงดัง อ้อ ออกมาทีหนึ่งแล้วไม่พูดอะไรอีก ส่วนอาวหรานนั้นเหมือนมีอะไรอยากจะพูดแต่กลับชะงักไว้ อึกอักลังเลอยู่นาน สุดท้ายก็เปิดปากพูดขึ้น พวกเจ้าคุยอะไรกัน จิงฝานคีบกับข้าวอย่างช้าๆ ไม่มีอะไร ก็แค่พวกเรื่องไร้สาระเท่านั้น อาวหรานอดขมวดคิ้วไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงข้าหรือ เปล่า อาวหรานยากจะเชื่อ พวกเจ้าตั้งใจจะแก้ปัญหานี้อย่างไร จิงฝานจู่ๆก็ทำสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม แสงในดวงตาทำให้เขาแสบตาเล็กน้อย ทำไม เจ้ากังวลอันใด อาวหรานอ้าปาก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา รอยยิ้มของจิงฝานทำให้เขาพูดอะไรไม่ออก รู้สึกทรมานอย่างยิ่ง จู่ๆเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร ตระกูลจิงก็ยังต้องพบกับภัยพิบัตินี้อยู่ดีใช่หรือไม่ และไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องทำหน้าที่เป็นชนวนระเบิดอยู่ดีใช่หรือไม่ ดูเหมือนจิงฝานจะหมดความอดทนกับความเงียบของเขาแล้ว ตะเกียบในมือจึงถูกเขาทิ้งอย่างไม่ใส่ใจลงบนโต๊ะ ทำให้เกิดเสียงกระทบกันดังกังวาน ข้ากินอิ่มแล้ว พูดจบก็ลุกขึ้นจากไป มือที่จับตะเกียบอยู่ของอาวหรานชะงักไป เนิ่นนานจึงกินข้าวจนหมดถ้วย ส่ายศีรษะให้กับหญิงรับใช้ที่กำลังจะเข้ามาเติมข้าวให้เขา เมื่อผู ดับไปคำหนึ่งว่า ขอบใจ แล้วจึงจากไปเช่นกัน ตอนที่กลับไปที่ห้อง อาวหรานในใจรู้สึกสับสนวุ่นวาย ไม่อาจไม่พูดว่าเขาค่อนข้างใส่ใจกับท่าทีของจิงฝาน แต่มากกว่านั้นคือรู้สึกปลงทำอะไรไม่ได้ เขาไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะเขาทำไม่ถูกตั้งแต่แรก หรือว่านิยายเรื่องนี้ไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็ต้องให้เขาเป็นคนทำให้เกิดเรื่องขึ้น คนตระกูลจิงปรึกษาอะไรกัน มากน้อยเขาก็พอจะเดาได้ เขาไม่รู้ว่าจิงฝานคิดอย่างไร ตัดสินใจอย่างไร ท่าทางเช่นนั้นเป็นเพราะจิงฝานเอง ก็ไม่มีกำลังจะไปทำอะไรได้ จึงได้กลายเป็นความโกรธเคืองใช่หรือไม่ หรือว่า จิงฝานก็มีความประสงค์ร้ายต่อตนเองด้วย พวกเขาถือเป็นเพื่อนในต่างโลกนี้ของเขา ที่นี่เขาเป็นเพียงแค่คนนอกที่โดดเดี่ยว ไร้ญาติพี่น้องสายเลือดเดียวกัน ทั้งยังไม่มีร่องรอยการใช้ชีวิตที่นี่ในสมัยเด็ก เขารู้อะไรมากมายแต่ก็โดดเดี่ยว เพราะความรู้มากนี้ ได้มีโอกาสสนิทชิดเชื้อกับพวกเขานานถึงเพียงนี้ เขารู้สึกดีใจจริงๆ ชาติที่แล้วเขามีชีวิตอยู่จนถึงอายุ ยี่สิบแปด เกือบจะ สามสิบ คิดว่าตัวเองค่อนข้างมีความหนักแน่นเป็นผู้ใหญ่พอ แต่อย่างน้อยก็ยังมีความเป็นชายหนุ่มเลือดร้อนอยู่บ้าง และให้ความสำคัญกับมิตรภาพยิ่ง อาวหราน จู่ๆก็ถูกเรียก อาวหรานตกใจจึงรีบหันศีรษะไปทันที จิงเซียงเดินเข้ามาอย่างรีบร้อน เจ้าคิดอันใดอยู่ เดินต่อไปอีกสองก้าวก็จะตกลงไปในบ่อน้ำแล้ว ในเรือนของจิงฝานมีบ่อน้ำตื้นๆ อยู่หลายบ่อซึ่งอยู่ติดกับภูเขาจำลองที่ปลูกต้นสนเล็กๆไว้ น้ำใสสะอาด แล้วยังมีปลาคาร์ฟสีแดงสลับขาวอยู่ด้วย อาวหรานมองบ่อน้ำที่อยู่ห่างไปแค่ก้าวเดียว แล้วจึงถอยหลังออกมาอย่างเงียบๆ จิงเซียงจับแขนเขาแล้วลากไปนั่งบนเก้าอี้หิน คิดอันใดอยู่ อาวหรานสูดลมหายใจ ก็แค่ใจลอยเฉยๆ ไม่ได้คิดอันใด ดวงตาที่มีสีดำขาวตัดกันอย่างชัด ดัดเจน ของจิงเซียงนั้นเต็มไปด้วยความสงสัยหาเชื่อไม่ ใจลอยก็หมายความว่ากำลังคิดอะไรอยู่ไม่ใช่หรือ ใจลอยก็คือการปล่อยให้สมองขาวโพลนว่างเปล่า อาวหรานหยิกแก้มนาง ไม่ได้ใช้แรงอะไร แม่นางน้อยผู้นี้ถึงจะไม่อ้วน แต่ใบหน้ากลับมีเนื้อนุ่มนิ่ม จิงเซียงหยิกกลับไปอย่างไม่ยอมแพ้ เช่นนั้นมิสู้คิดอะไรเสียหน่อยยังดีกว่า ล่องลอยปล่อยว่างเช่นนี้จะทำให้ผู้อื่นเป็นห่วงได้ อาวหรานยิ้ม อายุยังน้อยก็เริ่มห่วงกังวลเป็นแม่เฒ่าแล้วหรือ ระวังจะมีริ้วรอยล่ะ จิงเซียงปากยื่น หาได้สนใจคำว่าของเขาไม่ คิดจะพูดอะไรแล้วก็หยุดอยู่เช่นนี้เป็นนาน แล้วจึงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแน่วแน่อย่างยิ่งสายตาแวววาว อาวหราน เจ้าเป็นคนที่ข้าช่วยกลับมา จะต้องปกป้องเจ้าให้อายุยืนยาวเป็นร้อยปีให้ได้ ไม่ ไม่เช่นนั้นข้าก็คงรู้สึกผิดต่อความเหนื่อยยากของตนเองที่ช่วยเจ้าไว้ อาวหรานอึ้งไปนาน มือที่อยากจะวางลงบนศีรษะของจิงเซียงก็เริ่มสั่นน้อยๆ แล้วนิ่งค้างไว้กลางคัน จิงเซียงพูดขึ้นอย่างเป็นกังวล ลุง ลุงใหญ่ข้าผู้นั้นข้ารู้จักดี เขาค่อนข้างเลือดเย็นไม่เลือกวิธีการ งานประลองยุทธเป็นเขาที่จัดขึ้น ความรับผิดชอบส่วนใหญ่อยู่ที่เขา เขาต้องผลักความรับผิดชอบมาให้แน่ ท่านทวดเองก็คงจะเห็นด้วย จู่ๆอาวหรานก็รู้สึกอบอุ่นราวกับดวงตะวันฉายแสง จนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ดวงตาโค้งมน ฟันขาวส่องประกายสะท้อนเข้าตาจิงเซียงจนไม่อาจละสายตา แล้วพูดอย่างติดๆขัดๆว่า เจ้าหัวเราะอันใด อาวหรานยังคงยิ้มอย่างสว่างไสว ข้ามีความสุข มีความสุขมาก จิงเซียงก็ตบหัวเขาอย่างร่าเริง เจ้านี่ช่างโง่งมเสียจริง ในต่างโลกนี้เขาอยากจะใช้ใจแลกใจ ร้องขอความจริงใจและมิตรภาพอันแท้จริงเสียจริง คนทั้งสองพูดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันไปบ้าง วุ่นวายไม่ได้สาระ แต่กลับเต็มไปด้วยความจริงใจและเชื่อใจซึ่งกันและกัน เมื่อจิงเซียงไปแล้ว อาวหรานก็เอนหลังพิงโต๊ะหินแล้วหลับตา ใบหน้าหันไปทางดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างแต่ไม่ได้ทิ่มแทงคน รู้สึกอบอุ่นสบายเป็นอย่างยิ่ง ได้ยินเสียงชัดเจนที่ข้างหู เสียงฝีเท้าที่ทั้งเร็วและเบาค่อยๆ เข้ามาใกล้ อาวหรานไม่ได้ลืมตาแล้วเปิดปากพูดว่า จริงจือ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่ข้างหูก็ชะงักไป แล้วจึก งอเดินเข้ามาอย่างมั่นคง จิงจือคลั่งการฝึกวรยุทธ์มาก ไม่ว่าเวลาใดล้วนไม่เคยผ่อนคลาย วิชาตัวเบาของเขายอดเยี่ยมมาก ตอนที่เขาเดิน หากไม่ตั้งใจฟังให้ดีก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเขาเลยด้วยซ้ำ เจ้านี่หูดีจริง อาวหรานยิ้ม เพราะเงียบมาก เสียงฝีเท้าของเจ้าจึงชัดเจนขึ้นมา แล้วจิงจือก็ตอบอย่างเข้มงวดว่า ข้าต้องพยายามฝึกให้มากกว่านี้ อาวหรานมองดูจิงจือที่นั่งลงบนที่นั่งที่จิงเสียงนั่งอยู่ เมื่อสักครู่ก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ จิงจือเองก็เอนกายพิงโต๊ะหินน้อยๆ เลียนแบบอาวหราน แล้วทำเป็นพูดว่า วันนี้อากาศไม่เลวเลย อาวหราน มีเรื่องอะไรก็พูดมา ถ้าไม่มีก็ไสหัวไป จิงจือ เหตุใดเจ้าถึงพูดจารุนแรงถึงเพียงนี้ อาวหรานหมดคำจะพูด คำพูดเปิดไร้สาระของเจ้าทำให้ข้าจำเป็นต้องรุนแรง จิงจือสูดลมหายใจ อึกอักอยู่นานจึงพูดอ้อมแอมว่า ก็นะ เจ้าคงรู้แล้วว่าข้าไม่ใช่สายตระกูลหลักของตระกูลจิงใช่หรือไม่ อาวหรานพยักหน้า ส่งเสียงดังอืมออกมาทีหนึ่ง อันที่จริงพวกเราพอถึงรุ่นข้านี้ก็ควรจะย้ายออกจากหมู่บ้านได้แล้ว ถ้าไม่ไปซื้อที่ดิน เปิดร้านยาอยู่ตรงส่วนอื่นบนแผ่นดินใหญ่ ก็ต้องไปอยู่ที่หมู่บ้านล่าง เขาแทน อาวร้านหันศีรษะไปมองเขา แต่ข้ามีพรสวรรค์ ดังนั้นตระกูลจึงรั้งข้าไว้จนถึงตอนนี้ จิงจือกริมฝีปากยิ้ม ท่าทางได้ใจอย่างที่สุด แต่ว่าแม่ข้าจัดเตรียมบ้านไว้ให้ข้าที่หมู่บ้านด้านล่างนานแล้ว วันหน้าหากข้าไม่สามารถรั้งอยู่ในตระกูลต่อได้จะได้มีที่อยู่ อาวหรานแววตาสะท้อนแสงเป็นประกาย จิงจือดูเหมือนจะกระอักกระอ่วนเล็กน้อย เมื่อก่อนตอนที่ข้าได้ยินเรื่องของเจ้า ก็ค่อนข้างรังเกียจเจ้ามากทีเดียว และทิ้งวงตระกูล รอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียว ขี้ขลาดจนเกินไปแล้ว เช่นนั้นตอนนี้เล่า อาวหรานถาม จิงจือแยกเขี้ยวอีกรอบ ตอนนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ ดีมากเลย ในตาของอาวหรานปรากฏรอยยิ้ม เจ้าหลบไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นของข้าก่อนเถิด อย่างไรเสียก็ประลองยุทธไม่ได้แล้ว แถมเจ้าก็ยังว่างอยู่ อาวหรานเงียบไปนาน ไม่พูดแม้สักคำ จิงจือรู้สึกเหมือนจะทนไม่ไหว จึงอดหันศีรษะไปมองเขาไม่ได้ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ เจ้าพูดอะไรบ้างสิ อาวหรานมองเจ้าเด็กผู้นี้ที่ยังเป็นเด็กไม่โตเต็มที่ ทั้งโอหังและหัวแข็ง ในหัวมีแต่เรื่องจอมยุทธและมิตรภาพ แล้วตบศีรษะเขาเบาๆใบหน้าปรากฏรอยยิ้มสว่างไสว โดดเด่นเป็นครั้งที่สองของวันนี้ เด็กน้อยเอ๋ย กังวลอะไรไร้สาระ จิงจือปัดมือของเขาออก จากเขินอายก็กลายเป็นโกรธ นี่ ผู้ใดเป็นเด็กน้อยกัน เจ้าแก่กว่าข้ากี่วันกัน หา อาวหรานส่งเสียงดังอืมออกมาทีหนึ่ง พูดอย่างเรียบเฉยไม่ใส่ใจ ข้าเองก็ยังเด็ก จิงจือโกรธจนอดกัดฟันไม่ได้ อาวหรานลูบหัวเขาอีก แล้วยิ้มราวกับบุปผาในฤดูใบไม้ผลิ เอาละ วางใจเถิด หืม จิงจือยังไม่วางใจ แต่ข้ารู้ว่าเจ้ากังวลเรื่องอะไร ไม่เป็นไรหรอก อาวหรานถอนหายใจ พวกเจ้าแต่ละคนเอาแต่เป็นห่วงข้า เหตุใดถึงไม่ไปห่วงกังวลตระกูลจิงบ้างเล่า อย่างไรเสียนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ พวกเจ้าไม่โทษข้าว่าเป็นตัวปัญหาใหญ่หรอกหรือ จิงจือถลึงตาใส่เขา พูดอะไรเช่นนั้น คิดว่าพวกเราจะไม่รู้จักแยกแยะถึงเพียงนี้เชียวหรือ ตระกูลจิงใหญ่โตถึงเพียงนี้ พวกเขาเฉินหวางสองตระกูลอยากมาก็มา ผู้ใดกลัวกัน ไม่คิดอะไรเลยจริงๆ เจ้าเด็กไม่เกรงฟ้าไม่เกรง ดินนี่ เหตุใดเจ้าถึงชอบทำท่าทางเหมือนพ่อข้าอยู่เรื่อย มิได้ ข้าไม่กล้าเป็นหรอก จิงจือโกรธ ข้าก็ไม่ได้คิดจะให้เจ้าเป็นเสียหน่อย กลางดึก เฉินเป่ามองชายที่ร่างกว่าครึ่งซ่อนอยู่ในเงามืด ตรงหน้าด้วยความหวาดกลัว ตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ตาเบิกกว้างเท่าตาวัว เจ้า เจ้า เจ้าคือ เงาร่างสูงใหญ่นั้นไล่บี้เฉินเป่าเข้ามาช้าๆ ทั้งร่างแผ่จิตสังหารออกมาอย่างรุนแรง เจ้า เจ้าจะทำอะไร อา ออกไป ไป คนผู้นั้นราวกับจะใส่ยะยิ้ม เย้ายวนหน้าหวาดกลัวราวกับผีร้ายที่คลานออกมาจากนรก เฉินเป่าตกตะลึงจนคลานหนีไปด้านหลัง เสียงสั่นจนพูดไม่ชัด เจ้า เจ้าอย่าเข้ามา เจ้า เจ้าจะทำอะไร อา เพิ่งเข้าสู่ฤดูหนาว ทั้งตระกูลจิ่งก็ถูกหิมะสีขาวปกคลุมหนาเป็นชั้นๆแล้ว กำแพงสีดำหลังคาแดงพอมารวมกับหิมะขาวสะอาด แล้วก็ราวกับเป็นภาพเขียนภาพหนึ่ง แล้วยังมีสีสันแต่งแต้มจากหญิงรับใช้ และเด็กรับใช้ที่เดินผ่านไปผ่านมา แขนเสื้อและขากางเกงล้วนติดขนนุ่มฟูสีขาว จนกลืนไปกับสีของหิมะ หากมองจากที่ไกลๆ ก็ราวกับเป็นดอกไม้ใบไม้ที่ผลิบาน อยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บนี้ก็ไม่ปาน เป็นทัศนียภาพอันงดงามยิ่ง ที่น่าเสียดายก็คือคนที่ชื่นชมทัศนียภาพ อันงดงามตอนนี้นั้นมีอยู่แค่ไม่มีคน เด็กรับใช้ชายหญิงพวกนั้นฝีเท้าเร่งร้อน สีหน้าแววตาปราศจากซึ่งรอยยิ้มสดใสในยามปกติ แต่ละคนล้วนมีท่าทางเคร่งขรึมจริงจัง พูดตามตรงแล้วพวกเขาก็ไม่ได้มีเรื่องรีบร้อนอันใด แต่ในสภาพแวดล้อมที่กดดันเช่นนี้ ถ้าทุกคนไม่แสดงท่าทางอะไรออกมาบ้าง ก็คงจะดูแตกต่างเกินไป อีกอย่าง พวกเจ้านายก็ล้วนร้อนรนไม่เป็นสุข พวกคนรับใช้หากยังไม่ระมัดระวังให้มากขึ้นอีก ก็เท่ากับหาเรื่องถูกลงโทษแล้ว หนึ่งเดือนก่อน การตายของเฉินเป่าเปรียบเสมือนสายฟ้าขนาดใหญ่ อันน่าตกตะลึงที่ฟาดลงมา โดยที่ผู้คนทั้งหมดยังไม่ทันได้ตั้งตัวใดๆ เด็กรับใช้ผู้นี้ที่ครึ่งชีวิตแรกล้วนใช้ชีวิตมาอย่างไม่โดดเด่นสะดุดตา แต่หลังจากที่เจ้านายของเขาตายไปแล้วนั้น ไม่ใช่แค่ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เท่านั้น ที่ทำให้ทุกคนต้องคาดเดาการกระทำของเขาไปต่างๆนานาในใจ แต่หลังจากเขาตายไปแล้วนั้น คนทุกคนที่ได้พบเห็นศพของเขาล้วนจดจำภาพนั้นได้ติดตา วันนั้นคนที่เข้าไปที่ห้องของเฉินเป่าไม่รู้ว่ามีกี่คน ทุกคนล้วนถูกรอยเลือดเป็นทางที่เสียดแทงดวงตา และรูปร่างบิดเบี้ยวที่พิงอยู่ข้างเตียงทำให้ตกตะลึงจนสั่นสะท้าน ปากและจมูกท่วมไปด้วยเอ ลืด ตาเบิกกว้าง ดวงตาเหลือกขาวคู่นั้นปรากฏแววหวาดกลัวอย่างชัดเจน หน้าอกของเขายุบลงไปราวกับว่า กระดูกทั้งหมดกลายเป็นนุ่นไปแล้ว ไม่สามารถค้ำยันเนื้อหนังบนร่างได้อีกต่อไปจน กลายเป็นเนื้อเหลวๆ หน้าขยะแขยงที่ผสมปนเปไปกับเลือด ทำให้ทุกคนกลัวจนตัวสั่น ช่างน่าอเนจอนาถถึงเพียงนี้ คนทำต้องเป็นคนที่โหดเหี้ยมยิ่งถึงจะทำเช่นนี้ได้ คนรับใช้ตระกูลจิ่งที่ไปเรียกเขาตอนเช้านั้นก็ยิ่งตกตะลึง จนถึงวันนี้ก็ยังนอนฝันร้ายอยู่บ่อยๆ จิตใจของหลัวฉีด้านชาไปนานแล้ว เขาก็นับว่าดวงซวยแล้วจริงๆ ถูกลากไปเป็นผู้ตัดสินความยุติธรรมทุกรอบ ตอนนี้คนของตระกูลหวางและเฉินทั้งสองตระกูล ที่อยู่ที่นี่ก็เหลือแค่เด็กรับใช้ของหวางฮวายเลยแล้ว น่าเสียดายที่เจ้าเด็กนั่นคิดว่าตัวเอง จะกลายเป็นผีผู้โชคร้ายคนต่อไป เมื่อได้เห็นการตายของเฉินเป่าตั้งแต่เช้า ก็ราวกับเสียสติไปแล้ว ทั้งหมอบทั้งคลาน บอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็ต้องไปจากตระกูลจิงให้ได้ จะรั้งไว้ก็รั้งไม่อยู่ ตอนนี้คนที่พอจะเป็นตัวแทนของตระกูล ผู้ตายได้ก็ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ถ้าอยากจะสืบสวนหาความยุติธรรม ก็ถือเป็นการสืบสวนหาความยุติธรรมให้คนตายดูเท่านั้น แต่ว่าต่อให้จะเป็นการแสดงไง ห่อคนตายดู แต่ขั้นตอนพิธีต่างๆ ที่ต้องทำก็ยังต้องทำอยู่ดี โดยมีหลัวชีเป็นผู้นำ ผู้ชนะสูตรตระกูลจิงอีกสองสามคน แล้วยังมีพวกทางเต๋อรั่วยืนดูอยู่ด้วย จากนั้นการชนะสูตรก็เริ่มขึ้นอย่างเคร่งขรึมจริงจัง การตายของเฉินเป่าชัดเจนว่าแตกต่าง จากเจ้านายของเขาเฉินเปิ่นฉี ทั้งยังไปคล้ายคลึงกับหวังฮวายเลยแต่น่าอเนจอนาถกว่า หลัวชีข่มความผะอืดผะอมแล้วกดหน้าอก ของเฉินเป่าจนอ่อนยวบลงไปราวกับนิ้วที่จิ้มลงไปนี้ สามารถสัมผัสไปถึงสันหลังของเขาได้เลยทีเดียว เกรงว่ากระดูกคงป่นเป็นผุยผงหมดแล้ว ไม่เพียงมีกำลังภายในมหาศาล แต่การควบคุมกำลังภายในเองก็น่ากลัวมากเช่นกัน หลัวชีแววตาดำคล้ำ แท้จริงแล้วเป็นผู้ใดกันแน่ ฝีมือระดับนี้เป็นคนของตระกูลใดกัน หรือจะมาจากตระกูลทางที่แสนจะเป็นปริศนา ในใจคิดเช่นนี้ สายตาก็อดมองไปยังพวกทางเต๋อรั่วไม่ได้ กลับเห็นว่าคนผู้นี้มีสีหน้ายากจะเข้าใจ ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ แต่ชัดเจนว่าแตกต่างจากท่าทางอันสูงส่งยามปกติของเขาลิบลับ หรือจะไม่ใช่ตระกูลทาง เช่นนั้นเป็นผู้ใด แผ่นดินใหญ่นี้ยังมียอดฝีมือที่แอบซ่อนอยู่ ในหลืบมุมคอยจะปลิดชีพตระกูลระดับต้นๆ ในแผ่นดินใหญ่เช่นพวกเขาในพริบตาอีกเท ห้ารายกัน หลัวชีกำหมัด จะรั้งอยู่ที่ตระกูลจิงอีกต่อไปไม่ได้ ต้องรีบกลับให้เร็วที่สุด หลัวชีคาดเดาตัวฆาตกรไม่ออก ตระกูลจิ่งเองก็งุนงง คนจากทั้งสองตระกูลมีรูปแบบการตายคนละแบบ หากเป็นฝีมือของคนสองคนที่ต่างกัน เหตุใดคนที่ฆ่าหวังฮวายเลยถึงยังไปฆ่าเฉินเป่าอีก ตัดออกจากกันไม่ขาด ยิ่งเอามาคิดรวมกันก็ยิ่งสับสน ทุกคนพากันทำสีหน้ายุ่งเหยิงสับสน สายตาของคนตระกูลจิ่งเองก็ไม่มีเจตนาดี หลัวชีสงสัยตระกูลทาง พวกทางเต๋อรั่วเองก็สาดสายตา ไปยังพวกคนตระกูลจิ่งเช่นกัน จนถึงตอนนี้ทางเต๋อรั่วก็แค่หาคนมารับบทเป็นคนตระกูลจิ่ง แล้วมาสังหารเฉินเปิ่นฉีก็เท่านั้น เดิมทีคิดว่าเรื่องทุกอย่างตกอยู่ในความควบคุมของเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตระกูลจิ่งหรือตระกูลเฉิน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นมดที่ถูกเขาเล่นไปมาอยู่บนฝ่ามือเท่านั้น แต่ชัดเจนว่ายังมีอีกคน หรืออาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีเป้าหมายไม่ชัดเจน ไม่เพียงแค่ล้อเล่นกับหวางเฉินจิ่งสามตระกูล แม้แต่ตระกูลทางของเขาก็เหมือนเจ้ามดพวกนั้น ที่ถูกปั่นหัวเข้าให้แล้วเช่นกัน ส่วนเขานั้น แม้แต่คนที่ปั่นหัวเขาเป็นผู้ใดก็ยังไม่รู้ คิดว่าเดิมทีตนเป็นผู้ควบคุมที่ยืนอยู่บนที่สูง แค่พลิกฝ่ามือก็สาม หารถจับพวกเขาวางได้ตามใจ ทว่าตอนนี้เขาไม่เพียงไม่ใช่ผู้ควบคุม แต่กลับกลายเป็นผู้ถูกควบคุมเสียเอง ทางเต๋อรั่วรู้สึกแค้นจนเข็ดฟัน ตกลงเป็นผู้ใดกันแน่ ที่ทำไปทั้งหมดนี้มีเป้าหมายอันใด หรือจะเป็นเจ้าเด็กตระกูลอ่าวตายยากนั่น ชัดเจนว่าไม่ใช่ ความงุนงงตกตะลึงที่ส่งออกมาจากสายตานั้น ชัดเจนว่าไม่ใช่ของปลอม ทางเต๋อรั่วสาดสายตาไปยังแต่ละคนในที่นี้ แต่ละคนล้วนมีสีหน้าตกตะลึงเสียยิ่งกว่าเขา แล้วสายตาก็หยุดลงบนร่างของจิงฝาน ทางเต๋อรั่วอึ้งไปทันใด คนผู้นี้ ใจเย็นเกินไป สีหน้าไม่เปลี่ยนแม้แต่น้อย สงบนิ่งยิ่งกว่าเขานัก ในสายตาของเขาราวกับทุกคน ล้วนเป็นกลุ่มท่อนไม้เดินได้ก็ไม่ปาน ราวกับรับรู้ได้ถึงสายตาที่มองมา เมื่อจิงฝานหันศีรษะมา สายตาของทั้งสองจึงประสานกันในที่สุด ทางเต๋อรั่วมองเข้าไปในดวงตาคู่นั้น แต่กลับรับรู้ไม่ได้ถึงอารมณ์ใดๆเลย ไม่ใช่เพราะเก็บงำไว้อย่างล้ำลึก แต่เพราะคนผู้นี้มองทุกอย่างด้วยความเฉยเมย ส่วนเรื่องประสานสายตากับทางเต๋อรั่วนี้ ชัดเจนว่าจิงฝานไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นัก แค่ครู่เดียวก็หันศีรษะกลับไปแล้ว เส้นผมสีดำราวกับหมึกบดบังสีหน้าเขา และมุมปากที่ยกขึ้นน้อยๆนั่นเอาไว้ เป็นรอยยิ้มอันหนัก หาหวาดกลัวที่ทั้งดูเย้ายวนและชั่วร้าย น่าเสียดายที่ทางเต๋อรั่วมองไม่เห็น หลังจากชันสูตรศพเสร็จ ทุกคนล้วนค่อนข้างอ่อนล้า จิงเฟิงกัวดูเหมือนจะแก่เพิ่มขึ้นอีกแล้วในเวลาเพียงไม่นาน สายตาของเขามองไปที่อาวหราน แต่กลับรับรู้ไม่ได้ถึงความผิดปกติใดๆ เจ้าเด็กตระกูลอ่าวนี่ราวกับว่าไม่รู้อะไรเลยจริงๆหลัวชีหาได้สนใจจะกินข้าวเที่ยงไม่จึงปฏิเสธ การเหนี่ยวรั้งจากทุกคน จากตระกูลจิงไปในเที่ยงวันนั้น ขณะเดียวกันพวกทางเต๋อรั่วเองก็จากไปด้วย ต่อให้พวกเขาไม่อยากจากไป แต่ถ้ายังรั้งอยู่ไม่ยอมไปอีกก็ชัดเจนแล้วว่าแฝงเจตนาอื่นไว้ ตอนนี้ตระกูลจิงคิดแต่เพียงอยากจะหาตัวฆาตกรให้ได้เท่านั้น ต่อให้เป็นเบาะแสเล็กน้อยสักเพียงไรก็ไม่มีทางปล่อยไปแน่ ทางเต๋อรั่วยังหาทางโต้กลับไม่ได้ ตอนนี้จึงยังไม่อยากหาเรื่องให้ตัวเองมากนัก เมื่อพระอาทิตย์ตกลง การแข่งขันประลองยุทธอันยิ่งใหญ่นี้ ก็จบลงพร้อมกับทุกคนที่เดินทางจากไป ความครึกครื้นของเมื่อวานนี้ราวกับเป็นเรื่องของชาติที่แล้ว ไม่มีเหลือแม้แต่น้อย ส่วนตระกูลจิงนั้นก็เย็นเฉียบจนหนาวสั่นราวกับแสงอาทิตย์ ที่เหือดหายกลายเป็นความหนาวเย็นยามค่ำคืน ให้ความรู้สึกเย็นเยียบจนน่าหวาดหวั่น ศพของพวกเฉินหวางทั้งสองตระกูลนั้น ภายใน สามถึงห้า วันนี้คนในตระกูลยังเดินทางมาไม่ถึง ศพวางอยู่ที่ตระกูลจิงราวกับเป็นเผือกร้อนลวกมือหนึ่ง ฝังไม่ได้ เผาก็ไม่ได้ โชคดีที่อากาศเย็น จิงเฟิงกัวสั่งให้คนจัดห้องทางด้านเหนือไว้เป็นห้องพักศพ และกำชับให้คนรับใช้เตรียมน้ำแข็งก้อนใหญ่ไว้ตลอดเวลา ทำเช่นนี้จึงจะสามารถรักษาสภาพศพไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ก่อนที่เฉินหวางทั้งสองตระกูลจะมาถึง ชัดเจนว่าเฉินหวางทั้งสองตระกูลต้องรีบมาให้ถึงโดยเร็วที่สุด คนที่มาถึงก่อนก็คือหวางชวน เขาพาคนมาไม่มาก มีแค่เขาและผู้ติดตามไม่กี่คน แต่ความโกรธแค้นของคนผู้นี้นับว่าไม่ธรรมดา หากเป็นเมื่อก่อนเมื่อเขาพบกับจิงเฟิงกัว แน่นอนว่าต้องเรียกอย่างเคารพนบหน้าอกว่าผู้อาวุโส ไม่ว่าจะด้วยความจริงใจหรือไม่ก็ตาม แต่วันนี้กลับขมวดคิ้วเคร่งเครียด ดวงตาแหลมคม หวางชวนมีรูปลักษณ์ไม่นับว่าหล่อเหลา เมื่อเทียบกับจิงเฟิงกัวที่อายุปูนนี้แล้วกลับให้ความรู้สึก เหมือนเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ว่าคนผู้นี้มีรูปร่างสูงกำยำ ดูแข็งแรงบึกบึนเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องขึ้นใหม่ๆ จิงเฟิงกัวก็ใช้ให้ห้องข่าวไวรีติดต่อกับจิงหวนเหอ รวมถึงผู้อาวุโสรุ่นใหญ่ๆ ของตระกูลจิงแล้ว อย่างไรเสียเรื่องที่ล่วงเกินทั้งหวางและเฉินสองตระกูลเช่นนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่จิงเฟิงกัวจะแก้ปัญหาได้ แต่ทว่าก็เหมือนกับสำนวนโบราณที่ว่า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ไม่เพียงติดต่อจิงหวนเหอที่เป็นผู้นำตระกูลไม่ได้ บรรดาผู้อาวุโสคนสำคัญสำคัญ ก็ขาดการติดต่อไป หลายคนด้วยเช่นกัน ห้องข่าวไว้ของตระกูลจิงสืบหาสัญลักษณ์ ประจำตระกูลของตัวเองไปทั่วทุกที่ บรรดาลูกหลานตระกูลจิงที่ออกไปด้านนอก สามารถทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อขอความช่วยเหลือได้ แน่นอนว่าหากตระกูลจิงมีเรื่องเดือดร้อน ก็สามารถสลักสัญลักษณ์แบบเดียวกันนี้ลงไปได้ โดยปกติแล้วแค่เพียงครึ่งวันก็จะสามารถติดต่อทุกคนได้ แต่ครั้งนี้ผ่านไปตั้งหลายวันแล้ว ยังคงมีอีกหลายท่านที่ยังติดต่อไม่ได้ โดยเฉพาะจิงเหวินเหอกับภรรยา ที่ราวกับระเหหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันสูญหายไร้ร่องรอย ส่วนผู้อาวุโสหลายคนในตระกูลก็ไร้ข่าวคราว หวังชวนรีบมาอย่างยิ่งจึงพาคนมาแค่ไม่กี่คน แต่ตามข่าวที่ห้องข่าวไว้ของตระกูลจิง ส่งข่าวมานั้นยังมีอีกมากที่แอบซ่อนตัวอยู่ นอกจากนั้นยังมีลูกหลานในตระกูลอีกนับหมื่นคน ที่เฉียดเข้าใกล้เขตแดนภาคตะวันออกแล้วค่อยๆ บีบตระกูลจิงเข้ามา ขนาดหวังชวนที่พอนับได้ว่าเป็นตระกูล เครือญาติกันยังเป็นเช่นนี้ เช่นนั้นตระกูลที่ราวกับสุนัขหมาป่าซึ่งจ้องจะเอาเปรียบผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาอย่างตระกูลเฉินนั้น จะปล่อยพวกเขาหรือ ตระกูลจิงกำลังจะมีหายนะคืบคลานเข้ามาใกล้แล้ว จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ